เพื่อนๆนะครับ วันนี้มาจัดชุดเซตโปรโมชั่นนะครับ เป็นชุดดูแลรถนะครับ รถใครไปเล่นสงกรานต์แล้วเลอะเขอะนะครับ เอาตัวนี้ไปดูแลรักษานะครับ นี่ตัวนี้ 1 ชุดได้ทั้ง 3 ชิ้นนะครับ เป็นการทำความสะอาดแบบเกลี้ยงๆ clean ๆสวยๆเลยนะครับ ตัวแรกนะครับที่ใช้ก็คือน้ำยาขจัดคราบนะ สามารถขจัดคราบแป้งคราบฝุ่นคราบอะไรก็สามารถขจัดได้นะครับ หรือว่าคราบสติกเกอร์นะครับ ที่แบบนู่นนั่นนี่คราบยางมะตอยกำจัดได้นะครับ ใครสนใจก็อยู่ในชุดนี้นะครับ แล้วตัวที่2นะครับก็เป็นน้ำยาเคลือบเงานะครับสำหรับเราที่เล่นสงกรานต์แล้วโดนคราบแป้งมาเยอะนะครับ ก็จัดตัวนี้ไปได้เลยนะครับ น้ำยาเคลือบเงาตัวนี้เงามากวิ้งเลยเหมือนรถอย่างรถใหม่เลยนะครับ ใครสนใจก็อยู่ในชุดนี้นะครับ และตัวที่3นะครับจัดเซ็ตมาให้เป็นน้ำยายางดำนะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อซิลิโคนนะครับ กันน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ รักษาสภาพของยางด้วยนะครับ สภาพของแก้มยางไม่ให้แก้มยางแยะนะครับ ตัวนี้ยางดำเงางามมาก นี่1ชุดนะครับ ได้3ชิ้นแบบนี้คุ้มๆเลยนะครับ จัดราคาโปรโมชั่นให้นะครับ ใครสนใจชุดนี้นะครับ พิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์รหัสไปรษณีย์ให้เรียบร้อยนะครับ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ชุดนี้ปกติขวดหนึ่งนะครับ59 บาท ตอนนี้มันจัดโปรโมชั่นให้นะครับ เอาไป 3 ชิ้น 120 บาท จัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทาง ใครสนใจนะครับ 120 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง นี่พิมพ์ชื่อที่อยู่ได้เลยครับ รับกี่ชุดว่าไป 1 ชุด 2 ชุด 3 ชุดนะครับ ตัวนี้ลืมบอกนะครับ ขนาดพอสมควรใหญ่นะครับ 150มิลลิลิตรนะใหญ่มากนะครับ ใช้งานแบบจุกๆยางดำเนี่ยใช้เป็นปีเลยนะเคลือบเงาก็ใช้เป็นปี ใครสนใจนะครับ 120 บาทฟรีเก็บเงินปลายทาง พิมพ์ชื่อที่อยู่ได้เลย เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะครับ ใครที่จัดนี้แล้วนะครับอย่าลืมไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่ตอนนี้โปรโมชั่นนะครับคู่ละ 9 บาทจะเอาสีอะไรนะครับ1สิทธิ์ต่อ1คู่นะครับ รับได้เลยนะครับ ใครสนใจจะเอาสีอะไรแจ้งได้นะครับ คู่ละ 9 บาทจัดไป